มีท่านผู้ชมหลายท่านนะครับมักจะส่งคำถามเข้ามาถามว่าอาจารย์ครับผมจะย้ายบ้านย้ายเข้าบ้านครั้งแรกไม่ว่าจะเป็นบ้านมือหนึ่งบ้านมือสองบ้านคอนโด หรือว่าย้ายที่อยู่ว่าง่ายๆว่าจะย้ายที่อยู่ไปอยู่ครั้งแรกต้องทำอย่างไรนะครับวันนี้ในทางฮวงจุ้ยมีคำตอบให้ในทางวิชาในทางวิธีกรรมมีคำตอบให้ผมจะมาเล่าให้ฟังคุณเอาไปปฏิบัติตามฟังคลิปนี้จบเข้าใจเลยครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับผมฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจครับผมนะครับท่านที่เข้ามาดูคลิปนะครับเหมือนท่านได้ทำบุญร่วมกันกับผมนะฮะผมได้นำเงินส่วนหนึ่งนะครับไปทำบุญและถ้าท่านมีความต้องการอยากจะได้วอลเปเปอร์มหาเศรษฐีนะครับท่านสามารถติดต่อขอรับวอลเปเปอร์ได้ทาง2ช่องทางทางด้านหน้านี้นะครับสวัสดีครับผมอาจารย์เอกธนกรครับสินแสรวยง่ายฮวงจุ้ยรวยง่าย ชื่อในแวดวงการสักยันต์คืออาจารย์เอกธนกรสำนักสักยันต์ปุถุสี108บางซื่อครับวันนี้นะครับเราก็จะมาคุยกันครับในประเด็นหัวข้อเรื่องการย้ายเข้าบ้านครั้งแรกนะครับอย่างที่ได้กล่าวไปนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นบ้านมือหนึ่งมือสองคอนโดอพาร์ตเมนต์หรือห้องเช่าก็แล้วแต่นะครับย้ายเข้าบ้านครั้งแรกนะครับต้องทำอย่างไร เอามาไล่เรียงกันแบบนี้ครับจริงๆแล้วในทางวิชาฮวงจุ้ย กับในทางพิธีกรรม ในด้านของความเป็นมงคล การที่เราจะย้ายอยู่ที่ไหนเนี่ย อันดับแรกก่อนเอาตั้งแต่ก่อนที่จะย้ายเข้าไปเลยนะ เวลาที่เราจะต้องไปเลือกซื้อบ้าน ซื้ออพาร์ตเมนต์ซื้อคอนโด นะครับเขาบอกว่าให้เราไปยืนดูก่อนครับทำยืนใจกลางบ้านนะครับว่าเรามีความรู้สึกว่าเรากลัวหรือเปล่า ยืนหลับตานะใจกลางบ้าน ถ้าเรารู้สึกว่า ไม่มีความหวาดกลัว หรือว่าหายใจมีความคล่องไม่มีกลิ่นสาบไม่มี กลิ่นเหม็น ไม่มีเสียงที่ทำให้เกิดความหวาดกลัว มีความร่มเย็นเย็นสบายชื่นอกชื่นใจแสดงว่าบ้านหลังนี้ดีกับเรา อันนี้วิธีการง่ายๆแบบนี้นะในการเลือกนะต่อมาเมื่อเราจะต้องเข้าไปอยู่อาศัยในบ้านหลังนั้นนะครับบ้านหลังนั้นอพาร์ตเมนต์หลังนั้นห้องหลังนั้น นะครับ วันแรกนะครับเมื่อที่เราจะเข้าไปให้เราไปเปิดประตูหน้าต่างอะไรสักครึ่งชั่วโมงนะครับ ไปเปิดสักครึ่งชั่วโมงเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าทางฮวงจุ้ยบอกว่าให้เอาเกลือ ไปวางใจกลางบ้านนะครับ หนึ่ง ใส่แก้วนะครับไปวางใจกลางบ้านแล้วก็ไปวาง อีก4มุมอีก4มุมของอาณาบริเวณบ้าน แล้วก็อธิษฐานว่าหากบ้านหลังนี้ มีวิญญาณมีสัมภเวสี มี สิ่งที่มองไม่เห็นอยู่อาศัยเดี๋ยวเราจะเข้ามาอยู่อาศัยแล้วขอให้ท่านเนี่ยย้ายออกจากบ้านเรือนของเรา เราก็อธิษฐานแล้วเราก็วางเกลือแบบนี้ก่อนที่เราจะเข้าไปอยู่บ้านอาศัยบ้านหลังนี้นะวางไว้ เสร็จแล้วเราก็ กลับออกไปก่อนนะรอเวลาสัก1วัน นะอีก1วัน วันรุ่งเราก็ มาเปิดบ้านนะมาเปิดบ้านหลังนี้ มาตอนเช้านะ พอเรามาตอนเช้าเสร็จปุ๊บ เราก็มาดูว่า เกลือเนี่ยมันกระจัดกระจายไหม อันดับแรกนะ ถ้าเกลือเนี่ยมีความกระจัดกระจายแล้วเราก็ปิดบ้านสนิทเรียบร้อยไม่น่าจะมีสัตว์อื่นๆมาอยู่แสดงว่าบ้านหลังนี้มีสิ่งไม่ค่อยดีอยู่นะ เขาไม่ยอมไปด้วยนะเพราะฉะนั้นเองคือตรงนี้อาจจะต้องหาครูบาอาจารย์ผู้มีความรู้เนี่ยมาจัดการให้ นะครับ แต่เอาละเกลือก็อยู่ดีเป็นปกติ นะครับเราเปิดประตูเหมือนเดิมนะครับเปิดประตูเหมือนเดิม นะ ครึ่งชั่วโมงเปิดประตูหน้าต่างเปิดอะไรให้เรียบร้อย รอบนี้เราเอาพระเข้าวันแรกถ้ากับนี้เป็นวันแรกจริงๆแล้ว เราเอาพระเข้านะครับเอาพระเข้าก่อนที่เราจะเอาพระเข้าบ้านเนี่ยอธิษฐานเหมือนเดิมก่อนหากบ้านหลังนี้มีสัมภเวสีมีดวงจิตดวงวิญญาณ เข้ามาสถิตอยู่วันนี้เราจะเอาพระยายเข้าและเราจะเข้ามาอยู่ ขอให้ท่านหลีกหนี ออกจากบ้านของเราไป นะ เสร็จปุ๊บเราก็เอาพระ เข้าบ้านนะเอาพระเข้าบ้านเสร็จปุ๊บ ตำแหน่งในการตั้งวางพระที่ดี ก็คือ หันหน้า ออกหน้าบ้าน นะหรือถ้าเป็นสามทิศมงคลก็คือทิศเหนือตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ตะวันออกนี่คือสามทิศที่เป็นมงคลที่จะบ่ายหน้าพระไป ตำแหน่งในการวางพระที่ดีควรอยู่ชั้นบนนะควรอยู่ชั้นบน ถึงจะดีนะครับ ถึงจะดีต่อมา เมื่อเราตั้งวางพระแล้วให้เราจุดธูปบูชาพระพุทธ นะครับ3ดอกจุดธูปจุดเทียนบูชาแต่วงเล็บ ธูปหรือเทียนที่จุดเนี่ยนะครับ เราจะต้องเฝ้าดูด้วยเพื่อความอะไรปลอดภัยนะครับไม่ใช่จุดแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้เดี๋ยวอาจจะเกิดไฟไหม้อะไรอย่างนี้ได้นะครับห้ามลืมเด็ดขาดนะ จุดธูปเทียนบูชาอย่างน้อยก็สักครึ่งชั่วโมงหรือว่า1ชั่วโมงครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงก็ได้ ต่อมา ในวันแรกที่เราเอาเข้าเนี่ยจะเข้านอนหรือยังไม่เข้านอนก็แล้วแต่หรือยังไม่ได้เข้าไปอยู่อาศัยก็แล้วแต่เอาพระเข้าไปก่อน เสร็จแล้วให้เอาข้าวสาร ครูบาอาจารย์บอกให้เอาข้าวสารเข้าไปเพราะข้าวสารเนี่ยกับหม้อหุงข้าวเนี่ยมีนัยยะว่ามีกิน มีกินอย่างตอนแรกให้เอาพระเข้าไปเนี่ยแปลว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาผู้ใหญ่เข้าไป ถ้าจะให้ดีเขาบอกว่าตอนที่เอาพระเข้าไปเนี่ยให้พ่อแม่เป็นคนอุ้มเข้าไปแต่ถ้าว่าพ่อแม่ของเราเนี่ยท่านไม่สะดวกมานะครับเราก็อาจจะให้ปู่ย่าตายายหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาเดินไหวนะ เดินไหวเดินสะดวกเป็นคนเอาเข้าไปแต่ถ้าไม่มีใครจริงๆเรากับแฟนหรือว่าตัวเราเองสามารถเอาเข้าไปได้ คราวนี้เมื่อกี้ก็คือมีพระ มีหม้อหุงข้าวมีข้าวย้อนกลับไปวันแรกก่อนที่เราจะเข้ามาอยู่ความจริงคือวันที่เราเอาเกลือเข้าเนี่ยบางคนเนี่ยถ้าเขามีการไปเอาน้ำมนต์จากสถานที่ต่างๆเนี่ยมาเขาก็จะพรมน้ำมนต์ก่อนเวลาพรมเนี่ยพรมจากด้านบนสุดของบ้านนะพรมไล่จากในออกนอกนะหลังจากที่เราวางเกลือ แล้วเราก็ทำการพรมน้ำมนต์ไล่แต่ก่อนที่จะไล่เนี่ยเปิดสักครึ่งชั่วโมงแล้วก็อธิษฐานว่าเราเนี่ยจะ เข้ามาอยู่แล้วขอให้ดวงวิญญาณที่ ไม่ใช่เจ้าที่เจ้าทางหรือว่าดวงวิญญาณที่ไม่เขาเรียกว่าพวกสัมภเวสีขอให้ย้ายออกหรือว่าวิญญาณที่ไม่ชอบน้ำมนต์เนี่ยขอให้หลบหนีหลีกหนีไปนะเราก็ทำการขับไล่นะ ก็ทีนี้เราวันที่เราย้ายเข้าอยู่เรามีพระเรามีหม้อหุงข้าวนะ คราวนี้จะย้ายเข้าอยู่หรือไม่ย้ายเข้าอยู่ก็แล้วแต่นะแต่ว่าเอาละเราเตรียมอยู่แล้ว มีหม้อหุงข้าวใช่ไหมมีพระนี่คือหลักใหญ่ใจความนะแปลว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วและอีกอันหนึ่งก็คือมีกินแล้วทีนี้นะครับถ้าแบบเป็นไปได้นะครับเราก็ควรจะต้องให้พ่อแม่หรือว่า ผู้ใหญ่นะครับท่านอวยพรเราว่าขอให้เราเนี่ยอยู่แล้วร่ำอยู่แล้วรวยอยู่แล้วมีความสุข แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่พ่อแม่ไม่ได้เข้ามาที่บ้านเรา อาจจะโทรไปหาพ่อแม่หาครูบาอาจารย์ที่เราเคารพนับถือ บอกให้ท่านอวยพรให้กับเราให้เราอยู่แล้วอยู่เย็นเป็นสุขอยู่แล้วรวย นะครับแบบนี้นะแล้วถ้าจะให้ดีนะครับวันแรกเนี่ยควรจะต้องมีเงินเต็มกระเป๋า นะถ้าเรามีทองก็ควรจะต้องใส่ทอง นะมีเงิน ให้แน่นๆกระเป๋าเข้าไว้นะครับ ก็จะเป็นการดี นะแล้วเข้าไปอยู่วันแรกนะครับควรจะต้องปัดกวาดเช็ดถูความสะอาด บ้านที่เข้าอยู่เนี่ยถ้าจะให้ดี ควรจะ ต้องหอมนะครับห้ามเหม็นเด็ดขาดนะครับแล้วก็ นอกจากที่อาจารย์บอกเราแล้วเนี่ยถ้าเราเป็นไปได้นะครับเราเข้าไปอยู่แล้วเนี่ย ก็ควรจะต้อง เขาเรียกว่าอะไรไหว้พระสวดมนต์ นะครับแล้วก็อาจจะกดโอนเงินนะครับทำบุญ นะในขณะที่เรากดโอนเงินทำบุญ นะให้กับวัดโรงเรียนโรงพยาบาลอันนี้หาได้ในจากอินเทอร์เน็ตเยอะแยะเลย ในขณะที่เราจะกำลังจะกดเราก็อาจจะประกาศบุญนะว่าพุทธังเปิดโลกธัมมังเปิดโลกสังฆังเปิดโลกเปิดโลกกับวิทู บัดนี้ข้าพเจ้าจะทำบุญ ขอเทพเทวดาทั้งหลายตลอดจนเจ้าที่เจ้าทางที่สถิตอยู่ณแห่งนี้ณสถานที่นี้จงโมทนาบุญกับข้าพเจ้า พอเราทำบุญเสร็จเรียบร้อย อานิสงส์อันใดที่ข้าพเจ้าจะได้รับขอท่านทั้งหลายได้รับอานิสงส์นั้นๆด้วย เมื่อข้าพเจ้ามาอยู่แล้วก็ขอให้ อยู่เย็นเป็นสุขให้ร่ำรวย ให้มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป อยากได้อะไรอยากทำอะไรก็ขอพรนะครับทำแบบนี้นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับทีนี้ผมก็ฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับสวัสดีครับ